สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็หายไปนานสักพักหนึ่งนะคะ พอดีว่าเป็นช่วงที่ ปลายช่วงที่เราจะปิดคลาสที่หน่องเรียนวิชาเสริมสวยนะคะ ก็ วุ่นวายนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้มาทำคลิปวิดีโอเลย ก็จะมีแต่คลิปสั้นๆของน้องซันชายนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามก็จะเห็นว่าหน่องก็พยายามลงทุกวัน เพราะว่าอยากเก็บพัฒนาการหรือว่า ในเรื่องของ การพัฒนาการที่ดีของน้องอะนะคะ ก็ 8 เดือนแล้วนะคะ ที่น้องซันชายโดนหมาข้างบ้านปีนรั้วเข้ามากัดนะคะก็ ตอนนี้หน่องก็พาน้องฝังเข็มนะคะ สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะ แล้วเรื่องเรียนเนี่ยหน่องเพิ่งจะจบคลาสไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือ แต่มันยังไม่ได้จบ 100%นะคะ วันนี้ก็เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันอัปเดตกันนะคะ ก็คือ คลาสเรียนในห้องที่จะต้องไป clock เวลาเรียนเนี่ยไม่ต้องแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการส่งชั่วโมงคลินิกนะคะ ชั่วโมงคลินิกที่เขาเรียกว่า clinical time นะคะ ก็จะเป็น จำนวน 130 ชั่วโมงนะคะ หน่องก็จะต้อง ทำชั่วโมงตรงนั้นให้เสร็จ ซึ่งก็จะมี เดี๋ยวน้องให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่หน่องเอกสารนี่อยู่บนโต๊ะ ก็จะเป็น แผ่นกระดาษแบบนี้นะคะ เขาก็จะไล่รายการที่เราจะต้องส่งนะคะ ก็มีทั้งหมด 77 อย่าง 77 ชนิดนะคะ ก็คือเรื่องของการทำ facial นะคะ เรื่องของการทำแว็กซ์แล้วก็ เรื่องของการแต่งหน้าก็จะมีทั้งหมด 3 หมวดด้วยกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของวิชาเสริมสวยเนี่ย เราไม่ได้เรียนแค่ 3 หมวดนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่อเมริกาแล้วมองหาอาชีพที่จะ มีใบประกาศหรือว่ามีใบ certificate ต่างๆเนาะ อย่างที่น้องเรียนที่เขาเรียกว่า Essential เนี่ยเรียนทั้งหมด 600 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมี ให้เราเรียน lifting ขนตา lifting ขนคิ้ว ย้อมขนตา ย้อมขนคิ้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้า เรียนเรื่องนวดแบบสปานะคะfacial treatment ใบหน้านะคะ ดูแลผิวหน้า แล้วก็ เรียนเรื่องการแต่งหน้า แล้วก็เรียนเรื่องการแว็กซ์ขน อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ โอเค คือหน่องไม่ค่อยชอบกลิ่นของตัวน้ำแว็กซ์นะคะ เวลาเรา heat กับความร้อนเนี่ยกลิ่นมันจะแบบ เหมือนไม่ค่อยสบายปอดเนาะ เหมือนปอดหน่องไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ แต่พอชั่วโมงคลินิกเนี่ยเขาก็จะให้เราส่งทั้งหมด 77 อย่างนะคะ ก็จะรวบรวมกันทั้ง 3 ชนิดคือแต่งหน้านะคะfacial treatment แล้วก็ wax นะคะ ก็จะมี wax แบบ body wax กับ facial wax facial wax ก็คือในส่วนของใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น wax คิ้ว wax ขนหนวด wax ขนไรตรงจร wax ขนบนริมฝีปากที่ว่า wax ขนหนวดเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะเขาจะแว็กให้โล่งๆเนาะผู้หญิงฝรั่งบางคนที่ขนเยอะหรือว่าที่นี่มันก็จะมีหลากหลายเชื้อชาตินะคะก็ เอเชียเราอ่ะขนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยหน่องยังต้องหา ลูกค้านะคะน้องที่จะต้องเข้ามาทำ facial นะคะเรื่องของคำว่าลูกค้านะคะที่เนี่ยหน่องไม่รู้ว่ารัฐอื่นๆที่ เรียนวิชาเสริมสวยเนี่ยเวลาหาลูกค้าเนี่ย ในชั่วโมงคลินิกเนี่ยตอนแรกหน่องเข้าใจว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่โรงเรียนให้เราจะต้องจ่ายนะคะ ลูกค้าของเรานะคะจะต้องเป็นผู้จ่ายเขาให้นิยามว่าลูกค้าของเธอ เธอเป็นนักเรียนฝึกนะแต่ในความเข้าใจหน่องการเป็นนักเรียนเนี่ยค่าบริการเนี่ยไม่น่าจะสูงนะแต่ที่เนี่ย facial ราคา65เหรียญนะคะทรีทเมนต์บนใบหน้าเนี่ยการ facial นวดหน้านะคะการทำทรีทเมนต์ที่หน้านะคะก็65เหรียญซึ่งราคา ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับในสถานที่ที่เป็น professional แบบเพราะว่าหน่องมีลูกค้าที่ซื้อขนมใช่ไหมหน่องก็คุยกับน้องเขาว่าเฮ้ยถามเขาว่า ร้านที่แกไปทำประจำที่เป็นนวดหน้าเนี่ยราคาเท่าไหร่นางบอก1ชั่วโมง60เหรียญ หน่องก็แบบกุมขมับแล้วนะตอนนั้นหน่องก็อ้าวตายแล้วฉันต้องฝึกงานนะแกอะไรเงี้ยก็คุยกับน้องเขาว่าฝึกงาน facial นะต้องหาลูกค้าแล้วลูกค้าก็ต้องจ่ายนี่ยังไงดีอะไรเงี้ยสุดท้ายหน่อง ก็ต้อง ซื้อเวลาด้วยเงินของน้องเองนะคะหน่องก็เรียกน้องๆลูกค้าคุณพี่คุณน้าหรือเด็กๆทั้งหลายให้เข้ามานะให้เข้ามาทำนะคะก็จะมีอยู่2ส่วนหน่องก็คือจะไปประกาศกับกลุ่มในชมรมโคโลราโดก็จะเป็น หน่องก็จ่ายให้ครึ่งราคานะก็ลดให้ 50% ส่วนน้องๆที่เป็นลูกค้าเคยซื้อขนมอ่ะหน่องก็ เรียกว่าจ่ายเต็ม 100% <laughs> ไม่รู้แหละก็คือ ก็จดรายละเอียดไว้ว่าเราต้องจ่ายไปทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่แต่คร่าวๆที่เคาะตัวเลขดูก็ประมาณ รวมๆ 3,000 ไปปลายๆแตะ 4,000 เหรียญนะแต่ก็ช่างมันคือหนึ่งนะพอเราเรียนจบตรงนี้แล้วนะคะมันก็จะต้อง ไป step ถัดไปถ้าเราจบชั่วโมงคลินิกใน130ชั่วโมงหรือส่งงาน77ชนิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องไปสอบpractical board ก็คือสอบในชั่วโมงแบบปฏิบัติ กับหัวหุ่นเนาะก็คือนวดหน้าทำเหมือนกับที่สอบในห้องเรียนหน่องเคยสอบไปแล้วนะคะในห้องเรียนก็คือเขาก็จะสอนทุกอย่างให้หมดนะแต่อันนี้เราก็ต้องไปทำ appointment กับ state ของเรานะในพื้นที่ที่มันใกล้บ้านเราแล้วก็ อันสำคัญสุดก็คือสอบ exam นะคะก็คือสอบข้อสอบ100ข้อต้อง ผ่านในจำนวน70ข้อนะคะอันนี้ก็ ปาดเหงื่อกันแบบแรงๆเลยนะคะเพราะว่า มันไม่ได้มีภาษาไทยนะ มันมีอยู่2ภาษาที่เขาให้แปลได้ในระบบก็จะมีภาษา Spanish กับภาษาเวียดนามนะคะก็มีลูกค้าหน่องนะคะพี่ท่านหนึ่งเกก็บอกว่าเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาคนเวียดนามเขาทำอาชีพเสริมสวยเยอะเขาก็เหมือนเรียกร้องสิทธิ์ที่ว่าอยากจะให้ใช้ภาษาของเขาอะ สามารถที่จะสื่อสารในห้องสอบได้แล้วก็ชาว Spanish ก็เหมือนกันก็เลย มันก็ง่ายสำหรับเขาเนอะคือความจำที่ว่าเขาก็อ่านในภาษาของเขาจำในภาษาของเขาแต่สำหรับหน่องอะ เขาบอกว่าตอนที่สมัครเรียนตอนแรกเนี่ยก็ต้องพูดถึงรายละเอียดถึงความที่เป็น ทริคของเขาอะโรงเรียนน่ะเขาก็บอกหน่องนะคะว่า เอาเครื่องแปลภาษาไปได้นั่นหมายถึงโทรศัพท์ที่เรามีtranslate แบบว่าสามารถที่จะไปส่องข้อความแล้วมันแปลออกมาเป็นภาษาไทย เราก็เข้าใจแบบนั้นซึ่งสามีหน่องอ่ะเขาจะกังวลเขาจะมักจะ remind กับโรงเรียนเสมอที่เวลาเราไปเข้าไปเช็คโรงเรียนแต่ละที่นะเขาจะบอกว่า เมียฉันเนี่ยภาษาอังกฤษแค่ 75% นะอะไรอย่างเงี้ยเวลาสอบกับ state เนี่ยสามารถที่จะแปลด้วยเครื่องแปลได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ตอบว่าได้โรงเรียนก็ตอบมาว่าได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาเช็ครายละเอียดจริงๆแล้วอ่ะแปลได้แต่ต้องจ่ายค่า ล่ามนะคะต้องเป็นตัวบุคคลเข้าไปแล้วก็แปลให้เรา ต้องติดต่อกับใน state ที่เราจะไปสอบนะไม่ใช่หาใครไปแปลให้เราซีซัวไม่ได้นะ แล้วเพื่อนๆคิดดูถ้าเอาล่ามไป1ข้อสอบ100ข้อให้เวลา90นาทีซึ่งแค่ชั่วโมงครึ่งแล้วล่ามก็ต้องมาอ่านโจทย์มาอ่านช้อยให้เรา <laughs> แล้วแบบ หน่องว่ามันไม่ทันน่ะหน่องก็เลยบอกสามีว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นฉันก็ ต้อง ฝึกอ่านในข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ต้อง ฝึกหน่องก็ฝึกโดยเขียนข้อสอบอ่านข้อสอบที่หน่องข้อสอบมันจะมีแนวข้อสอบเนอะเราก็จะเข้าเว็บของ PSI นะคะเพื่อนๆที่กำลังเรียนด้านนี้ก็จะรู้แหละโรงเรียนเขาก็จะสุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกในรายละเอียดให้นะคะ PSI มันก็จะมีลิงก์ที่เราสามารถที่จะเข้าไป ข้อสอบแนวข้อสอบมันก็จะอธิบายมันจะมีโจทย์มีอธิบายแบบว่าคำตอบเลยนะคะ หน่องก็อ่านแล้วก็เขียนแล้วก็เหมือนก็ต้องจำอ่ะเหมือนอย่างเช่นคำถามง่ายๆนะคะอย่างเช่นว่า โอเคถ้าเราอ่านในบทความภาษาอังกฤษในข้อสอบภาษาอังกฤษเขามีอยู่คำถามหนึ่งที่หน่องจำขึ้นใจเขาจะถามว่า เซลล์ของคนเราเนี่ยผลัดเปลี่ยน กี่วัน ต่อรอบอันนี้ทุกคนต้องรู้คิดว่าต้องรู้นะถ้าใครที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพเรื่องของผิวพรรณน่ะก็จะรู้ว่า28วันเซลล์มันจะผลัดเปลี่ยนใช่ไหม อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเราก็รู้แล้วคำถามเพราะว่า เราจะเข้าใจคำศัพท์ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เป็นคำศัพท์ที่ยากอะไรเลยนะไม่เยอะไม่ยุ่งยากอ่ะพอเราฟังข้อสอบปั๊บเราก็จะรู้เลย อย่างในห้องเรียนนะคุณครูก็จะมาฝึกทักษะด้วยการให้นักเรียนใน5คนเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเว็บนะ ก็เหมือนทุกคนก็จะเข้าไปแล้วก็ครูก็จะอ่านคำถามแล้วก็ ให้เลือกคำตอบ <laughs> แล้วทีเนี้ย ใครได้คะแนนสูงสุดมันก็จะจัดลำดับ1 2 3หน่องก็ได้ที่โหลประจำมีครั้งหนึ่งได้ที่3ก็จะเป็นเรื่องของที่เราอ่านมาเยอะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวิตามินเรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลผิวพรรณมันก็จะผ่านตาเยอะหน่องก็จะค่อนข้างจำอ่ะคือเหมือนบางอย่างถ้าเราอ่ะจำได้เราตอบได้ทีเนี้ยคุณครูก็จะแบบประมาณว่าดราม่านิดนึงอย่างวันนั้นนะหน่องอยากเมาส์เลยจริงๆคุณครูก็จะบอกว่า ทำไมเธออันนี้เธอตอบได้ทำไมข้อนี้ตอบไม่ได้หน่องก็บอกว่าก็อันที่ตอบได้คือฉันจำได้อันที่ตอบไม่ได้คือฉันเดาไงแต่ตอนที่หน่องตอบได้หลายๆข้อหลายๆข้อนักเรียนคนอื่นก็จะแบบว้าวไงก็บอกอ้าว สุนทรีทำไมเธอตอบ ได้หน่องยังไม่ทันตอบนะคุณครูก็ตอบแทน คำตอบของน้องให้เพื่อนๆฟังว่าหล่อนเดาเอา <laughs> น้องก็แบบโอ้โหเธอก็แหมไม่ให้แบบว่าให้เครดิตฉันเลยอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าอันที่ฉันตอบได้อะน้องก็เลยบอกเขาก็คือฉันจำได้อันที่ฉันตอบไม่ได้มันผิดก็คือฉันเดาไงมันก็ผิดไง มันก็ make sense อยู่แล้วไหมแต่เขาอะเหมือนกับว่าให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ค่าเราต่ำไงว่าเราอะ ภาษาเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบ แต่เราอะไม่ได้มีปัญหาไม่ถกเถียงไม่อะไรนะคุณครูอะหลายอย่างหลายอย่างเยอะนางก็จะประมาณว่า ปากไวปากมากแล้วก็โวยวายอะไรเงี้ย มีครั้งหนึ่งนะที่หน่องอยู่ในห้องเรียนแล้วแบบเตรียมพร้อมน้องๆลูกค้าหน่องเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือเขาก็แบบว่าพี่หน่องวันนี้หนูว่างอาทิตย์นี้หนูว่างหนูลงให้ได้อะไรเงี้ยหน่องก็รันไว้เลยรันแบบรายชื่อเด็กๆที่จะไปจองคิวเนาะมันจะต้องเข้าระบบนะคะที่นี่จะใช้ระบบของวากาโลซึ่งวากาโลก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ร้านเสริมสวยร้านซาลอนใช้กันเยอะหน่องคาดว่าราคาคงไม่สูงเนาะน่าจะ basic คนนิยมใช้กันเยอะก็คือมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่า นัดออนไลน์เพราะลูกค้าถ้าจองเวลาแล้วก็ต้องกรอกรายละเอียดคือเมื่อเข้าไปถึงร้านนะคะ เวลาร้านสปาหรือซาลอนเขาจะบริการลูกค้าเขาจะไม่ให้เรามานั่งกรอกอะไรเสียเวลาแล้วคือคุณมีรายละเอียดผ่านออนไลน์แล้วเรียบร้อยนะคะระบบที่นี่จะเป็นแบบนี้ก็ หน่องก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของการ run ระบบการจองนะการทำระบบซึ่งโรงเรียนมันก็จะมี2ฝั่งก็คือDream Made Spa เขาก็จะเป็นสปาที่เขาบริการลูกค้าช่วงจันทร์ถึงวันเสาร์ประมาณนั้นแล้วฝั่งโรงเรียนฝั่งของ Academy นะคะ Elite Academy เนี่ย เวลาเราเช็คอะเวลาหน่องจองเวลาหน่องก็ต้องบล็อกในฝั่งของ Dream Made Spa ฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องไปเช็คในฝั่งของAcademy นะว่ามีนักเรียนจองไหมแต่จริงๆแล้ว ถ้านักเรียนจองมันก็ต้องบล็อกทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ Dream Spa ไม่มีใครจองก็หมายความว่าห้องว่าง ส่วนใหญ่หน่องอาจจะจองล่วงหน้า เพราะว่าหน่องเริ่ม run รายชื่อน้องๆเข้ามาใน facial หน่องเริ่มตั้งแต่ facial ก่อนเพราะ facial หน่องต้องส่งทั้งหมด 25 ครั้งนะคะ 25 ลายเซ็นก็คือต้องหา 25 คนนะคะ อาจจะเอาคนเก่ามา run ก็ได้ ส่วนใหญ่สามีหน่อง <laughs> โดนจับใส่ไปทั้งหมดทุกสัปดาห์เลย 5 สัปดาห์ลงทุกสัปดาห์ลงทุกสัปดาห์เลยนะคะทำ facial นะ ก็มี พี่คนหนึ่งแกก็มาให้2รอบนะ ก็คือมาต้นเดือนกับปลายเดือน น้องคนนึงก็มาให้2รอบก็ถือว่าโอเคน้องก็แบบไม่ต้องไปหาอะไรเยอะ เพราะว่าคือถ้าเขาลงระบบแล้วเขาจะมีประวัติอยู่แล้ว มันก็จะกรอกแบบฟอร์มได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือมันจะไม่ช้า เหมือนรอบแรกที่กรอก ก็เรียกว่าหน่องก็ run facial ไว้ครบถ้วนนะคะ 25 รายการ 25 คน ที่จะเข้ามาเนาะ 25เขาเรียกว่าอะไรอะ facial อะพร้อมนะคะ ก็ เวลาหน่องจองระบบแรกๆก็จะขลุกขลักนิดนึงนะ เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าด้วยความสูงวัยนะ ความจำก็อาจจะเชื่องช้า <laughs> ช้ากว่าเด็กๆนะ ก็หน่องก็โดนไปหลายรอบ โดนแบบว่า สั่งแบบ คืออย่างมีช็อตนึงแบบรู้สึกแบบ ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องข่มใจ ก็มีช็อตนึงก็จะแบบว่า วันนั้นหน่องเริ่มจองครั้งแรกในระบบเนาะในระบบไอวากาโลแล้วแบบจริงๆครูก็สอนไว้แล้วแหละแต่หน่องก็จะแบบอัดวิดีโอยาวๆไปเลย แล้วพอหน่องไม่ได้มาเปิดทีละ step ดู แล้วหน่องก็แบบค่อยๆเปิดแล้วมันช้า ครูก็จะแบบว่า เธอไม่รู้อ่ะ เธอรอฉันก่อนเดี๋ยวฉันสอนให้อะไรเงี้ย เธอไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยหน่องก็แบบ แบบว่า วันที่เขา วันแรกอะเสาร์แรกที่หน่องจองอะในระบบอะ เขาก็แบบโอเคเดี๋ยวจองให้สุดท้ายเขาก็ผัดแล้วเขาก็วันนั้นเขาก็ไม่ได้ช่วยที่จะแบบมาดูระบบให้หน่องเนาะ เขาก็แบบโอเคเดี๋ยววันรุ่งขึ้นพอวันอาทิตย์น่ะวันที่หน่องจองครั้งแรกหน่องก็เลยแบบ เฝ้าแบบพอพักกลางวันปั๊บนี่ฉันไม่กินข้าวแล้วฉันแบบจองอยู่หน้าคอมก็แบบว่า ครูก็แบบหงุดหงิดแล้ววันนั้นนางเมนมานางก็แบบขอผ้าอนามัยขอยืมก็คือเหมือนถามหาว่าใครมีผ้าอนามัยหน่องก็มีนางก็ขอไป2รอบแหละหน่องก็แบบ ก็คือถ้าใครขออะไรเรามีเราก็ให้นะเราก็แบ่งให้ได้มันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่าแบบต้องปฏิเสธทีเนี้ยนางก็ดูอารมณ์เสียนางก็แบบ พักกลางวันนางบอกเธอไปกินข้าวเธอจะมานั่งเฝ้าจอทำไมเธอทำไม่ได้เธอไม่เข้าใจเดี๋ยวรอฉันอะไรเงี้ยหน่องก็นึกในใจก็วันเสาร์ฉันรอเธอเธอก็แบบว่าเทฉันเละเทะบอกว่าฉันไม่ได้จองสักคิวอะไรเงี้ยก็กังวลอ่ะนะ โอเคเสร็จแล้วพอวันอาทิตย์วันนั้นเนี่ยหน่องก็แบบ เกาะติดอยู่กับคอมเลยนางก็แบบประโยคนึงที่นางว่าหน่องนะนางก็แบบประมาณว่า สุนทรี ฉันน่ะเป็น supervisor นะเธอต้องฟังฉัน โอ้ยหน่องแบบคิดแล้วแบบโหยเธอที่แบบ เธอเหมือนคนบ้าอำนาจมากอะเธอแบบพูดดีๆก็ได้ไหมเธอแบบเธอไม่ต้องใช้พลังงานเยอะคือหน่องอะไม่หน่องก็แบบโอเคโอเคอย่างนั้นฉันปิดคอมนะอะไรเงี้ยหน่องขี้เกียจจะให้เขาแบบของขึ้นอะคือไม่อยากให้เขาแบบโวยวายบ้าบอเหมือนคนบ้าอะไรเงี้ยหน่องมีความรู้สึกว่า โรงเรียนเนี้ยมันเหมือนปั่นประสาทมากๆแล้วก็แบบ คือมันมีความเครียดอะนะ แต่ก็ ลดลงเรื่อยๆแหละหลังจากที่เราเนี่ย1สัปดาห์ก็คือจากอาทิตย์ที่แล้วหน่องเข้าเรียนท้ายสุดจากการคล็อกเวลาก็คือจบแล้วเดี๋ยวเข้าไปช่วงวันเสาร์เนี้ยหน่องก็ลงทุกสัปดาห์เลยเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนาะ ก็มีช่วงวันธรรมดาอยู่3วันที่บุ๊กเพราะว่า มีน้องๆว่างให้หน่องช่วงวันธรรมดานะก็เลยโอเคลงไปก็ เรียกว่าเข้าต้นเดือนหน้าหน่องก็จะเคลียร์เรื่อง facial เรียบร้อยนะคะเสร็จสิ้น 25 facial นะ ก็ มา run กันต่อเรื่องของ wax นะคะก็ดูวุ่นวายนิดนึงนะซึ่งอยากจะบอกเลยว่าการเรียน ในอเมริกานะมันก็ต้องทำตาม step เขานะคะแล้วภาษาหน่องก็ จะเรียกว่างูปลาปลาไหมก็คือรู้แต่เราไม่ได้รู้เต็ม 100% นะอย่างในห้องเรียนหน่องยังต้องใช้เครื่องแล็ปท็อปแล้วก็เปิดนะtranslate Google น่ะเปิดแล้วมันจะมีปุ่มให้เราเลือก ให้แปลเวลามี คุณครูที่เขาพูดนะเวลาเขาสอนน่ะภาษามันก็จะเข้าภาษาอังกฤษมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้หน่องหน่องก็จะแปลความประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เรื่องของรายงานกับโปรเจกต์ต่างๆหน่องก็เคลียร์ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่า ต้องเรียกว่าสามีหน่องช่วยดูแลช่วยแบบว่าดูเรื่องรายงานดูเรื่องการบ้านดู มาช่วยหลายๆอย่างนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอถึงวันสอบที่จะได้รับใบอนุญาตอ่ะจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ตัวหน่องคนเดียวหน่องก็ ต้องอ่านหนังสือเนาะอ่านข้อสอบก็เป็นงานหนักเหมือนกันนะหน่องก็เคยได้ยินหลายๆคนที่แชร์ประสบการณ์นะที่ เรียนไม่ว่าจะเป็น cosmetology นะที่เรื่องของวิชาเสริมสวยนะก็ สอบกันหลายรอบเหมือนกัน อย่างน้อย 4-6 รอบหน่องก็แบบ พยายามเผื่อใจแต่ว่าเราก็อยากสอบผ่านในรอบแรกเนาะเพื่อนๆที่เรียนในสายเนี้ยก็คงรู้แหละว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ มันก็ไม่ได้ยากถ้าเราฝึกถ้าเราแบบว่า ภาษาเราได้ถ้าเรา เรียนรู้ที่จะจดจำนะคะ ก็อย่างหน่องก็ถือว่าโอเคนะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะมีคนรุ่นเดียวกับหน่อง2คนที่มาโรงเรียนที่นี่นะคะแต่เรียนไปได้3สัปดาห์เขา stop เลยเขาหยุด เขาก็คือเขารู้ว่าเขาไปไม่ได้หรือยังไงหน่องก็ไม่ทราบนะน่าจะคุยเห็นคุณครูบอกว่า เขาไม่เอาเขาไม่ไหว เขาก็พูดประมาณว่าสุนทรีเธอยังดีนะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสามีหน่องก็ไปทำ facial นะคุณครูก็บอกว่าประมาณว่าพูดจาเพราะมากๆนะพูดกับสามีหน่องนะบอกว่าเออเนี่ยฉันน่ะภูมิใจในเมียเธอมากเลยหล่อนมาไกลมากๆเลยนะแล้วก็ดีแล้วที่เธอ support หล่อนนะที่แบบว่าเตรียมเรื่องของแนวข้อสอบนั่นนู่นนี่นะแล้วก็ยัง remind สามีหน่องในเรื่องของการเรียน สักคิ้วก็คือเรื่องของ PMU นั่นแหละนางก็ถามสามีหน่องก็บอกว่าเออตอนนี้ก็ให้สุนทรีเขาอะเตรียมพร้อมในเรื่องการสอบที่จะผ่านกับ state ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อย plan เรื่องของการเรียน PMU คือโรงเรียนน่ะอยากจะได้เราเป็นลูกค้าต่อเนื่องไงว่าง่ายๆก็หน่องก็บอกฉันจะเรียนแต่ก็ยังไม่รู้เลยถ้าโรงเรียนไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ฉันก็อาจจะแบบไม่แน่ใจอะว่าจะโรงเรียนได้ในช่วงเดือนไหนเพราะว่าฉันยังขับรถไม่ได้ฉันยังไม่มีใบขับขี่ประมาณเนี้ยซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ หนักหนาสาหัสประมาณนึงเลยนะคะก็เรียกว่า อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะใครอยากจะเดินในเส้นสายอาชีพนี้นะเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องภาษาสำคัญอันดับแรกเลยนะคะอันแรกเลยภาษานะคะต้องขยันหน่อยนะในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องภาษานะคะแล้วก็เรื่องของทักษะที่ต้องฝึกฝนนะก็แต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนะน้องชอบมากในการทำ facial นะนวดสปานวดหน้านะรู้สึกว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้บำรุงผิวน้องก็ plan ไว้ว่าเดี๋ยวถ้าน้องเรียนจบแล้วเนี่ยช่วงว่างระหว่างจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างที่จะเข้าชั่วโมงคลินิกทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย น้องก็จะหาอุปกรณ์นะแล้วก็สั่ง Product ต่างๆที่เราใช้ในการทำทรีทเมนต์สปานะคะมาฝึก แล้วก็อาจจะแบบว่ามีการรับน้องๆนะคะด้วย การมาทำนวดหน้าสปาทรีทเมนต์ต่างๆนะคะแต่ก็คงจะแบบว่า ไม่ได้ ทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะเหมือนฝึกอะฝึกมือให้คล่องแล้วเราจะได้แบบว่าไม่ลืมในเรื่องของ เขาเรียกว่าการทำในแต่ละขั้นตอนนะคะเพราะว่า เรื่องของ เขาเรียกว่าเลเวลนะในการหนักเบาในการทำซึ่งมันก็แตกต่างอย่างคนผิว เขาเรียกว่าอะไรผิวอายุเยอะอย่างสามีหน่องเนี่ยประมาณหนึ่งนะผิวริ้วรอยหรือน้องๆที่แบบผิวยัง firm หรืออะไรเงี้ยก็คือมันก็มีเทคนิค ที่เราจะทำเราก็ต้องเรียนรู้นะหน่องก็พยายามเปิดดูใน YouTube ก็มีนะเขาก็มีคนแชร์นะฝรั่งเพจหรือ YouTube ช่องYouTube ก็มีการแชร์รายละเอียดเรื่องของสปานะมีอยู่ช่องหนึ่งหน่องก็ดูอยู่นะหน่องก็กดติดตามเขานะเขาก็แชร์ทุกๆอย่างเลยนะดีมากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆที่เตรียมนะคะอยากจะ เรียนนะ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลนะคะ ในแต่ละรัฐมีโรงเรียนต่างๆนะ รายละเอียดก็ต่างกัน ค่าเรียนก็ต่างกันนะคะ ก็ลองเช็คในส่วนของรายละเอียดของรัฐที่เราอยู่นะคะ ก็หน่องคิดว่านะ มันเป็นทางเลือกที่ดี เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะ ถ้าเราเปิดกิจการเองเนาะ ซึ่งอันนี้หน่องก็ ยังไม่ได้ plan ถึงตรงนั้นเนาะ แต่ว่าอยากจะ เรียนรู้แล้วก็ ไปฝึกฝนตัวเองให้มีความพร้อมก่อนนะ ถ้าคิดว่าจะเปิดกิจการของเราเองนะ วันนี้หน่องก็มาแชร์เท่านี้นะ ก็หายไปนานเลยนะ เดี๋ยว อยู่ตัวแล้วหลังจากผ่านสัปดาห์แรกไป เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ นี่ก็ น้องซันชายก็นอนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อยู่ตรงใกล้ๆหน่องนี่แหละนางไม่ค่อยอยากจะห่างเลยอยู่ใกล้ๆ ถ้าหน่องเดินไปไหนก็จะตามเลยแบบร้องอะนะ ประมาณว่าเหมือน เขาเป็นคนป่วยอะประมาณว่าไม่อยากอยู่ห่าง เจ้าของอะเนาะหน่องก็ วุ่นวายแบบนี้ทุกวันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใครอยากดูคลิปวิดีโอทุกวันก็แวะมาดูน้องซันชายนะคะหน่องก็จะลงไว้ที่ short video นะคะ ใน คลิปสั้นนะคะ วันนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ